สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกทรงเปิดสะพานทศมราชันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมที่อยู่ในแผนแม่บททางพิเศษพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นโครงข่ายพิเศษที่เชื่อมโยงการเดินทางแนวรัศมีระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ทางด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงการเดินทางจากจังหวัดภาคใต้เข้าสู่กรุงเทพมหานครได้อย่างสะดวกรวดเร็วช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระรามที่ 2 ช่วงดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครและทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงบางโคล่ดาวคะนองตลอดจนเป็นเส้นทางเลือกของการเดินทางและการขนส่งสินค้าในภาวะไม่ปกติเช่นการเกิดอุทกภัย สะพานทศมราชันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานกับสะพานพระราม 9 ที่มีความกว้างที่สุดในประเทศไทยมีระยะทางรวม 2 กิโลเมตรโดยฝั่งธนบุรีเริ่มต้นที่เชิงลาดสะพานพระราม 9 แขวงราชบูรณะเขตราชบูรณะ ส่วนฝั่งพระนครเริ่มต้นที่ทางแยกต่างระดับบางโคล่แขวงบางโพงพางเขตยานนาวามีรูปแบบโครงสร้างเป็นสะพานขึงขนาด 4 ช่องจราจรต่อทิศทางโดยมีช่องทางสำหรับรถบรรทุก 1 ช่องจราจรต่อทิศทางความยาวสะพานรวม 781 เมตร 20 เซนติเมตรความยาวช่วงกลางที่วัดจากศูนย์กลางเสาสูงฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรียาว 450 เมตรโครงสร้างสะพานส่วนต่อเชื่อมมีรูปแบบเป็นคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง สำหรับสะพานขึงรูปแบบโครงสร้างพื้นสะพานเป็นแบบโครงสร้างคอนกรีตประกอบเข้าโครงสร้างเหล็กที่ง่ายต่อการบำรุงรักษาการจัดวางเคเบิลเป็นระบบเคเบิล2ระนาบรูปแบบเสาสูงเป็นแบบสะพานคู่ที่มีคานยึดระหว่างเสาสะพานคู่เพื่อให้เสาสะพานมีเสถียรภาพและรับแรงลมที่ดีที่สุด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสะพานทศมราชันหมายถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่10และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประดิษฐานบนคานยอดเสาสะพาน ส่วนแนวคิดในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมของสะพานนี้ได้รวบรวมข้อมูลจากพระราชประวัติคติความเชื่อขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีมาออกแบบเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยยอดของเสาสะพานหมายถึงฝ่าพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสื่อถึงการโอบอุ้มปกป้องพสกนิกรสายเคเบิลเป็นสีเหลืองสื่อถึงวันพระบรมราชสมภพคือวันจันทร์โคนเสาสะพาน4ต้นมีประติมากรรมรูปพญานาคสีเหลืองทองแทนปีมะโรงปีพระบรมราชสมภพ รั้วสะพานกันกระโดดเป็นลายดอกรวงผึ้งสีทองต้นไม้ประจำพระองค์ เวลา 18:20 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน พร้อมครุยวิทยาฐานะเข็มวิทยาฐานะและสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในด้านการศึกษาเป็นอเนกอนันต์ทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ให้กระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในภูมิภาคต่างๆและพระราชทานวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยทรงจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและสวัสดิการสังคมเกือบ 400 โครงการทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งคลินิกการเกษตรเกษตรวิทยาเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตร และสร้างหลักสูตรการวิจัยการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อให้ประชาชนนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตน เวลา 18:38 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาของมูลนิธิและผู้สนับสนุนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตรวจคัดกรองมะเร็งนรีเวชพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับตรวจภายในสตรีด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงจำนวน3คัน พระราชทานแก่มูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อใช้ตรวจค้นหามะเร็งนรีเวชในระยะเริ่มแรกในคราวเดียวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยทรงห่วงใยในการดูแลสุขภาพอนามัยของราษฎรโดยเฉพาะสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลและด้อยโอกาสให้ได้เข้าถึงการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เกียรติคุณด้วย รถคัดกรองมะเร็งนรีเวชสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกรังไข่และมะเร็งมดลูกได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเพื่อมีโอกาสรักษาหายขาดรถแต่ละคันประกอบด้วยห้องตรวจ2ห้องห้องลงทะเบียน1ห้องมีบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือที่ทันสมัยเช่นเครื่องส่องปากมดลูกหรือเครื่องคอลโปสโคปสามารถขยายให้เห็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้อย่างชัดเจน เครื่องตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้แก่ครีมคีบเนื้อ punch biopsy และเครื่องตัดชนิดขดลวดที่มีความถี่สูงรวมถึงเครื่องอัลตราซาวด์ขนาดใหญ่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและรองศาสตราจารย์สมชัยพงษ์จันยากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์นำสัตวแพทย์หญิงวรยานีธรรมธรผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี 2561 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาโรคปลาและชีววิทยาปลาจากมหาวิทยาลัยลุดวิกมักซิลิอานแห่งมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระเจดีย์สิริราชธรรมนฤมิตรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เวลา 18:26 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระเจดีย์สิริราชธรรมนฤมิตรและประทานพระกรันเพื่อเชิญไปประดิษฐานบนบุษบกทั้งนี้เมื่อปี 2543 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานณวิหารพระหยกเขียววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วต่อมาเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ได้จัดสร้างพระมหาเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้สมพระเกียรติพระเจดีย์แห่งนี้เป็นผลงานพุทธศิลป์ที่มีความงดงามแฝงด้วยธรรมะอันลึกซึ้งสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวโดยทางวัดให้ความสำคัญกับการนำสิ่งเหลือทิ้งเช่นกระเบื้องถ้วยชามที่แตกหักมาประกอบสร้างใหม่เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่มีด้วยระยะเวลากว่า 17 ปีทำให้พระเจดีย์มีสภาพเสื่อมโทรมตามเวลาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการบูรณะยอดพระเจดีย์สิริราชธรรมนฤมิตรด้วยการปิดทองคำเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนบูชาพระศิลาขาวพระประธานประจำวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์วิหารแห่งนี้มีฐานกว้าง 41 เมตรยาว 72 เมตรและสูง 45 เมตรเป็นอาคารอเนกประสงค์และสถานที่ปฏิบัติธรรมรวม 7 ชั้นภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมของพระพุทธเจ้า5พระองค์นั่งขัดสมาธิเรียงซ้อนกัน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่บนยอดเนินเขาที่ชาวบ้านเรียกว่าผาซ่อนแก้วสร้างขึ้นในปี 2547 โดยผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ดินถวายเพื่อสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมวัดแห่งนี้มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมที่งดงามท่ามกลางธรรมชาติจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบันมีพระภาวนาวชิระปราการวิพระปารมีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 เป็นเจ้าอาวาสวัดมีพระสงฆ์จำพรรษา 24 รูปก่อนเสด็จกลับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ที่มาเฝ้ารับเสด็จด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่วัดสุวรรณากรอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์สังกัดเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารพรานที่ 4908 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจช่วยประชาชนจากเหตุอุทกภัยบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านมะนังกาแยงหมู่ 3 กับบ้านปารีหมู่ 4 อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานเพลิงศพแก่อาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานการให้ความรู้และบริการด้านสุขภาพกับประชาชนในชุมชนย่านนางเลิ้ง วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดงานการให้ความรู้และบริการด้านสุขภาพกับประชาชนในชุมชนย่านนางเลิ้งภายใต้หัวข้อฟื้นฟูสุขภาพด้วยการฝังเข็มศาสตร์การแพทย์แผนจีนซึ่งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจัดขึ้นโดยนำอาจารย์และบุคลากรด้านการแพทย์แผนจีนมาให้ความรู้และฝึกทักษะการนวดกดจุดเบื้องต้นเพื่อให้ผู้สูงวัยสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้ ตลอดจนให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนและให้บริการฝังเข็มฟื้นฟูแก่ประชาชนย่านนางเลิ้ง นอกจากจะเป็นการสร้างประโยชน์แก่ชุมชนแล้วยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างมูลนิธิและชุมชนสอดคล้องกับการดำเนินงานของมูลนิธิที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ต่อไปเป็นสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชฤทัยในการพัฒนาการศึกษาไทยทุกระดับ ทรงให้คุณค่าและความสำคัญด้านการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่ง ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาการพัฒนาครูและสร้างวิศวกรสังคม เน้นการพัฒนาหลักสูตรการผลิตครูท้องถิ่นเพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และทักษะ โดยการสร้างทัศนคติที่ดีให้แก่ผู้เรียนในแต่ละชุมชน สร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง บ่มเพาะเยาวชนให้มีระเบียบวินัยเป็นพลเมืองดีของประเทศ มีจิตอาสาในการร่วมพัฒนาชุมชนและแก้ไขปัญหาสังคม ทรงสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโรงเรียนไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนของนักเรียน นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเยาวชน ทั้งยังทรงสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและสวัสดิการสังคม จำนวนกว่า 390 โครงการ ยังประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของเด็กเยาวชนและประชาชน โครงการหนึ่งที่รองรับพันธกิจตามแผนการศึกษาชาติคือโครงการจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเป็นการบูรณาการการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนจิตอาสาสำหรับเด็ก เยาวชนและผู้ใหญ่ มีการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ เรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วัฒนธรรมศิลปะและกีฬา นอกจากนี้ยังได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์จำนวน 1,357 ไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งคลินิกการเกษตร เกษตรวิทยา ทำหน้าที่เผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสร้างหลักสูตรฝึกอบรมและวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ ด้วยพระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการศึกษาอันทรงคุณค่ายิ่ง สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณให้ปรากฏขจรขจายไพศาล และเป็นพยานแห่งน้ำใจภักดิ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีชุดใต้ร่มพระบารมี3ทศวรรษเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ไทย
นับเป็นพระกรุณาธิคุณกว่า3 ทศวรรษที่เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมุ่งมั่นสร้างองค์ความรู้ด้านการศึกษาวิจัยวิชาการเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การแพทย์ตลอดจนการพัฒนางานวิจัยและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆผ่านโครงการวิจัยเชิงบูรณาการรอบด้านครบทุกมิติ ด้วยแนวพระนโยบายและการดำเนินงานวิจัยที่สอดคล้องกับแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Concept ขององค์การอนามัยโลกอันเป็นแนวคิดและวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่ได้รวมทางแก้ปัญหาด้านสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมเพราะปัญหาด้านสาธารณสุขทั้ง3ด้านต่างส่งผลกระทบซึ่งกันและกันดังผลสัมฤทธิ์จากงานวิจัยและวิชาการในหลายโครงการปรากฏเป็นที่ประจักษ์และนำไปสู่การยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลต่อการแก้ปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชน การสนับสนุนพัฒนางานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศ ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ประชาชน องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงมีพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มุ่งบูรณาการงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างนวัตกรรมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสมัยใหม่อยู่เสมอ ดังเรื่องราวความสำเร็จการวิจัยและพัฒนายารักษาโรค ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ด้วยพระอัจฉริยภาพในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านเคมีและวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ ทรงใช้พระปรีชาสามารถและพระประสบการณ์ในการวางรากฐานเพื่อสร้างความมั่นคงทางยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาต้านโรคมะเร็งให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ ด้วยพระปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาศักยภาพทรัพยากรบุคคลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาการของโลก เพื่อที่จะสามารถนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น จึงมีพระดำริให้จัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขึ้น ซึ่งเป็นการประชุมวิชาการทางวิทยาศาสตร์นานาชาติทุก 4-5 ปี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เป็นต้นมา และสำหรับในปีพุทธศักราช 2567 องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีพระดำริให้จัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ภายใต้หัวข้อ ความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ธันวาคม 2567 ณ โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานคร เพื่อถวายเป็นราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยหัวข้อบรรยายจะเน้นหลักไปที่ 3 กลุ่มหลักคือ โรคติดเชื้อทั้งของมนุษย์ และโรคที่มนุษย์ติดเชื้อมาจากสัตว์ เช่นโรคไวรัส เชื้อแบคทีเรียดื้อยาปฏิชีวนะ โรคพันธุกรรม การใช้เทคโนโลยีและพัฒนาการของการค้นหา วิจัย และพัฒนายาด้วยแนวทางที่ทันสมัย แนวโน้มและผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่น ภาวะโลกร้อน ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพโดยรวม งานประชุมดังกล่าวนอกจากจะจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีนำเสนอข้อมูลและผลงานวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์และผู้นำองค์กรด้านการสาธารณสุขระดับนานาชาติแล้ว การประชุมนานาชาติครั้งนี้ยังจัดให้มีเวทีเสวนาโต๊ะกลมเพื่ออภิปรายแนวทางการวิจัยและพัฒนายาที่ทันสมัยและการวางนโยบายเรื่องโรคแบคทีเรียติดเชื้อดื้อยาปฏิชีวนะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย การประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ในครั้งนี้ จะเน้นถึงบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี กับการแก้ปัญหาความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health Concept โดยองค์การอนามัยโลกซึ่งเป็นแนวคิดและวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพแนวทางใหม่ที่ได้รวมแนวทางปฏิบัติทางด้านสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย งานประชุมครั้งนี้ยังมีวิทยากรที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติตอบรับเข้าร่วมการประชุมมากกว่า 50 คนเป็นการเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติได้พบปะกัน รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ของไทยด้วยเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์และสมรรถนะของนักวิทยาศาสตร์ไทยโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยต่อไปในอนาคต ผู้สนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์และ QR Code ที่แสดงบนหน้าจอโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ